ในปัจจุบันนะครับ การที่เราจะหาสตรีมเมอร์ในดวงใจของเราเนี่ยขึ้นมาดูกันได้เนี่ยตอนนี้ก็คงเป็นเรื่องที่ง่ายมากนะครับ เพราะตัวเราหรือว่าทุกคนแล้วก็คงจะมีโทรศัพท์มือถือหรือสื่ออิเล็กทรอนิกส์อยู่กับตัวตลอดเวลา เพียงแค่เราพิมพ์ค้นหาไปใน YouTube Facebook Twitter ต่างๆ แล้วก็สามารถเจอสตรีมเมอร์ในดวงใจเราได้แล้ว แต่วันนี้เรียกได้ว่าสตรีมเมอร์เนี่ยผุดกันขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเลยก็ว่าได้ เรียกได้ว่าเลือกรับชมกันไม่ถูกเลยทีเดียว แต่วันนี้ผมจะมาจัดอันดับ 5 อันดับสตรีมเมอร์ในดวงใจของใครหลายๆ คนที่ผมว่าพูดชื่อไปยังไงทุกคนก็คงต้องรู้จักอย่างแน่นอน โอเคครับ และ 5 อันดับวันนี้จะมีใครกันบ้าง ไปเราไปรับชมอันดับที่ 1 กันเลยดีกว่าครับ อันดับที่ 5 นะครับ มาลีสวยมาก หรือที่เรารู้จักกันอย่างตะ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งที่เรามักรู้จักกันใน role ก็คือในนามตอตติเสียไม่ได้ the boss ของเสียไม่ได้ในปัจจุบันประจำเมืองวอซิตี้ผู้ครอบครองสูทสีน้ำเงิน คนปัจจุบันแห่งเมืองวอซิตี้อยู่นะครับในการ stream เนี่ยของพี่ต้าแต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีคนดูเฉลี่ยอยู่ที่ 1,000 ถึง 10,000 คนตลอดการ stream ทั้งจบไลฟ์และก่อนไลฟ์นะแต่ก็ยังมีช่วง peak ๆอยู่ช่วงนึงนะครับ ตอนที่พี่ต้าเนี่ยยังเป็นแท็กซี่อยู่เมืองแฟมิเลียซิตี้ก่อนพี่ต้าจะโดนปลดจากแท็กซี่เนี่ย stream วันนั้นเนี่ยมีคนดูรวมๆแล้วมากถึง 20,000 คนกันเลยทีเดียวนะครับโดย 20,000 ชีวิตนั้นก็มีผมอยู่หนึ่งในนั้นด้วยนะฮะ
กดไลค์ให้ถึง8,000ใช่ครับ
เรียกได้ว่าวันนั้นเป็นภาพที่เรียกได้ว่าน่าซึ้งใจมากๆนะครับสำหรับคนที่ดูมาตั้งแต่การเป็นแท็กซี่วันแรกจนถึงจบการเป็นแท็กซี่นะครับเรียกได้ว่ามีเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นมามากกันเลยทีเดียวนะฮะ โดยสำหรับใครที่อยากติดตามการ stream ของพี่ต้าในปัจจุบันนี้นะครับก็สามารถไปติดตามได้ในช่อง YouTube มาลีสวยมากนะครับ อันดับที่ 4 The c ิ t หรือเรารู้จักกันในอีกชื่อหนึ่งคือบอส The c ิ t หรือใน role อย่างเบอร์ตัน อันนี้ไม่แน่ใจว่าอยู่แก๊งอะไรเป็นหลักนะฮะ แต่ผมเคยได้ยินมาและผมเคยไปดูมาว่าเคยร่วมแจมกับศึกเสียไม่ได้ที่เมืองโอดินซิตี้ แต่เมื่อนานมาแล้วเนี่ย ก่อนที่เขาจะมาเข้าเสียไม่ได้เข้าร่วมศึกที่โอดินเนี่ย ผมจำได้ว่าพี่แกเนี่ยเคยเปิดประเทศเป็นของตัวเองอยู่นะครับ อย่างซีซิซิตี้และเคยสร้างแก๊งมาเองไปตีกับอีกแก๊งหนึ่งในเมือง ซึ่งหัวหน้าแก๊งของอีกแก๊งหนึ่ง ก็เป็นพนักงานที่พี่บอสของเราเนี่ยได้จ้างเอาไว้นะฮะ โดยในแต่ละครั้งที่ stream นะครับ พี่บอสเดอะซีซิตเนี่ยก็จะมีคนดูเฉลี่ยอยู่ที่ 100 ถึง 1,000 คนตลอดการ stream ตั้งแต่ต้น stream ถึงจบ stream นะฮะ แต่ตอนนี้นะครับซีซิซิตี้เนี่ยไม่รู้ว่าตอนนี้อาจจะอยู่ในช่วงกำลังพัฒนาอยู่นะฮะ หรืออาจจะเจ๊งไปแล้ว ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
เฮียเดี๋ยวมึงเจอกูไอ้สัตว์ไอ้หน้าเฮียได้
หยอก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 ก็คงจะกลับมาอีกแล้วฮะ แต่ก็คงจะเป็นนานๆหน่อยนะฮะคงไม่เร็วๆนี้แน่นอนครับ โอเคนะสำหรับใครที่อยากไปติดตามการ stream ของพี่บอส The C สิทธิ์ได้ก็ไปติดตามได้ที่ช่อง YouTube The C สิทธิ์เลยนะฮะ อันดับที่ 3 เอ็ดวิน หรือพี่แบงค์เอ็ดวินที่เรารู้จักกันใน role อาเฉิน the boss ของดูไว้ ราชาสูทขาวแห่งเมืองวัดซิตี้ โดยพี่แบงค์นะครับแทบจะเป็นสตรีมเมอร์ยุคบุกเบิกในไทยเลยก็ว่าได้ แต่ก่อนที่พี่แบงค์เนี่ยจะมาสตรีม FiveM เนี่ย ก่อนหน้านี้พี่แบงค์ก็เคยได้เดินสายแข่งเกมมาก่อน อย่างการแข่งเกม PB หรือ Point Blank แต่ในปัจจุบันนี้ก็ได้ลาวงการมาและออกมาเป็นสตรีมเมอร์อย่างเต็มตัว โดยการสตรีมโดยเฉลี่ยของแบงค์เอ็ดวินแต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีคนดูถึง 1,000 ถึง 10,000 คนตลอดการไลฟ์ตั้งแต่ต้นไลฟ์จนจบไลฟ์นะฮะ โดยตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าพี่แบงค์เนี่ยไลฟ์อยู่ในแพลตฟอร์มไหน หรือสตรีมอยู่ในแพลตฟอร์มไหนนะครับ เพราะก่อนหน้านี้ก็ได้สตรีมในแพลตฟอร์ม Nimo แต่ตอนนี้ Nimo ก็ได้ทำการปิดตัวไปแล้ว ซึ่งใครที่มีความรู้นะครับก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้และแปะลิงก์ไว้ให้ทุกคนกันได้นะครับ มาครับ เรามาถึงอันดับที่ 2 กันแล้วนะครับ อย่าง Rebirth TV เรามีราชาสูทขาวในอันดับที่ 3 ไปแล้วเนี่ย เราจะลืมราชาสูทดำแห่ง Familia City เมืองพี่เมืองน้องกันไม่ได้แน่นอนครับ ซึ่งคนคนนั้นน่ะที่เป็นราชาของสูทดำแห่ง Familia City เนี่ยหลายๆคนก็คงจะรู้จักกันดีนะครับ ในนามลุงแม็กแมคโดนัลหรือว่าแม็ก JAK นั่นเองครับ โดยใน role นะครับลุงแม็กเนี่ยก็ได้เป็นพ่อของอาเฉิน แต่ตอนนี้เนี่ยอาเฉินก็ยังไม่รู้ตัวว่าลุงแม็กเนี่ยเป็นพ่อของอาเฉินเพราะลุงแม็กเนี่ยได้ทำการปลอมตัวมา โดย role แรกที่ลุงแม็กเล่นก็คือ role จ่าตู้ โดยจ่าตู้นะครับเป็นพ่อของอาเฉิน แต่ตอนนี้ก็ได้ปลอมตัวมาเป็นลุงแม็กในปัจจุบันที่เรารู้จักกัน แต่ก็คอยสนับสนุนอาเฉินอยู่ห่างๆแบบห่วงๆแบบไม่ให้รู้ตัวนะฮะ ก็เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยที่ลุงแม็กเนี่ยกลับมาเป็นจ่าตู้ และเคยที่จะได้เกือบเจอกับอาเฉินตัวเป็นๆแล้วครับ แต่ก็ไม่ได้เจอกัน แต่อาเฉินก็เคยพูดเอาไว้นะครับว่าถ้าลุงแม็กเนี่ยเป็นพ่อของอาเฉินและเก็บความลับนี้เอาไว้ อาเฉินจะไม่นับลุงแม็ก เป็นลุงอีกต่อไป และจะไม่ยุ่งกับลุงแม็ก โอเคครับ นี่ไงครับ ขนาดฟังมาขนาดนี้แล้วก็คงสนใจกันมากใช่ไหมล่ะครับ โดยใครที่อยากติดตาม story ของ JK นะครับ หรือว่าลุงแม็ก Rebirth TV เนี่ย ก็สามารถติดตามได้ใน Twitch Rebirth TV นะครับ โดยการสตรีมของพี่เอสแต่ละครั้งเนี่ย ก็จะมีคนดูเฉลี่ยอยู่ที่ 1,000 คนถึง 10,000 คน ตั้งแต่ต้นสตรีมถึงจบสตรีมนะครับ อันดับที่ 1 ครับ เรามีหัวหน้าแก๊ง JK ไปแล้วเนี่ยเราก็คงจะลืมคนนี้ไปไม่ได้ครับ อย่างรองแก๊งของ JK อย่างแจ็คกี้ JAK หรือพ่อหนุ่มเสียงหล่อขุนแผนแห่งเมือง Familia City ที่เสียงของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าทำสาวๆหลายคนเนี่ยเรียกได้ว่าละลายมาแล้วนะฮะ โดยเสียงของเขาเนี่ยนะครับมีความเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับคือเสียงที่ค่อนข้างหล่อมากนะครับเรียกได้ว่าสาวๆใน FiveM หลายๆคนเนี่ยถ้าได้ยินเสียงแจ็คกี้มาแล้วเนี่ยเรียกได้ว่าใจแทบจะละลายกันมานักต่อนักแล้วนะฮะในการสตรีมของพี่แจ็คหรือว่าพี่ท็อปของเราแต่ละครั้งนะฮะก็มีคนดูเฉลี่ยอยู่ที่ 1,000 คนถึง 10,000 คนในแต่ละครั้งนะครับโดยใครที่อยากไปติดตามการสตรีมของพี่แจ็คกี้ JK นะครับหรือพ่อหนุ่มเสียงหล่อของเรานะฮะก็ไปติดตามได้นะครับที่ Twitch แจ็คกี้นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการจัดอันดับ 5 อันดับในวันนี้นะครับ ใครที่อยากให้มี part ต่อไปนะครับ คอมเมนต์มากันได้นะครับ คอมเมนต์สนับสนุนมากันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็คงมี 5 อันดับประมาณนี้แหละครับ ใครที่อยากแนะนำสตรีมเมอร์คนอื่นเนี่ยแนะนำมาได้นะครับ part หน้าผมอาจจะเอาคอมเมนต์จากของทุกๆคนเนี่ยมาอยู่ใน EP ต่อไปนะฮะ โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมกันมาจนจบนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย see you ครับผม เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย